Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวนะคะและสัปดาห์นี้นะคะ EP ที่31ก็จะเป็นดวงตั้งแต่วันที่17ถึง23พฤษภาคม2564นะคะเป็น EP ที่อัดจากบ้านประสบภัยจากบ้านและจากดวงดาวนะคะสัปดาห์นี้เนี่ยความโชคดีไม่รู้ว่าเรียกว่าโชคดีไหมนะก็คือไม่มีดาวย้ายค่ะทุกคนปกติแล้วเวลาไม่มีดาวย้ายเรื่องมันก็จะ continue จากช่วงสัปดาห์ก่อนก็คือมันมีการขยับไปข้างหน้าสักนิดนึงแต่ว่าสัปดาห์นี้นะคะไม่ได้มีดาวย้ายก็จริงแต่มีดาวเดินวิปริตนะคะก็คือดาวพุธเจ้าประจำของเรานั่นเองค่ะปกติแล้วดาวพุธเขาจะเดินเดือนหนึ่งประมาณ 1-2 ราศีแล้วก็จะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงไปนะคะโดยเฉพาะเอกสารสัญญาการพูดคุยอ่ะในช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนอ่ะจะไม่เหมือนกันนะคะมันจะคืบหน้าบ้างแล้วแต่สำหรับตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมจน1กรกฎาคมอ่ะคือตั้งแต่ต้นเดือนเราเลยนะจนถึง1กรกฎาคมมันกี่เดือนอ่ะพฤษภามิถุนากรกฎาประมาณ2เดือนนะคะกับอีกนิดๆก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธอยู่ราศีเดียวมันหมายถึงว่าสมมติว่าถ้าเรายื่นเอกสารอะไรต่างๆหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารต่างๆนะมันก็จะเหมือนกับเป็นอย่างเงี้ยอยู่ในลักษณะเดิมๆอ่ะจนถึงวันที่1กรกฎาคมเลยโดยจังหวะผิดปกติของดาวพุธนะคะมันจะเริ่มตั้งแต่วันที่21พฤษภาคมก็เป็นช่วงปลายของสัปดาห์นี้แล้วโดยเขาจะเดินวิปริตนะคะไปจนถึงวันที่8มิถุนายนวันที่9ยังไม่เดินเป็นปกตินะแต่ว่าองศามันจะเริ่มเปลี่ยนแล้วล่ะและกลับมาเดินเป็นปกติที่สุดนะคะตั้งแต่วันที่16มิถุนายนเท่ากับว่าตั้งแต่วันที่21พฤษภาคมเป็นต้นไปอ่ะเขาจะเดินไม่ปกตินะแล้วก็กลับมาเป็นผู้เป็นคนอ่ะวันที่16มิถุนายนนะคะทีนี้ไอ้คำว่าดาวพุธเดินวิปริตมันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เดี๋ยวพิมจะพูดแบบรวมๆให้ฟังก่อนว่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวังแล้วเราก็จะพบเจอกันได้นะคะในช่วงเวลานี้นะคะเพราะว่าปกติแล้วเวลาดาวย้ายอ่ะมันก็จะมีกลุ่มคนที่ส่งผลในด้านดีและไม่ดีบางคนก็จะรอดบางคนก็จะไม่รอดนะคะแต่เวลาดาววิปริตอ่ะมันคือการที่ไม่ว่าคุณเป็นใครอ่ะคุณก็ได้รับผลกระทบในสิ่งนี้กันหมดทุกคนนะคะอย่างเท่าเทียมกันแต่เรื่องอะไรอ่ะว่ากันอีกเรื่องนึงเราเอาแบบภาพรวมของโลกภาพรวมของประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแน่นอนว่าดาวพุธมันเกี่ยวกับหมวดการสื่อสารเวลาเขาพักหรือว่าเดินในองศาที่ไม่ดีข้อแรกเลยค่ะคือระมัดระวังเกี่ยวกับอุปกรณ์การสื่อสารทุกชนิดนะคะ คำว่าการสื่อสารรวมไปถึง iPad นะคะรวมไปถึงหนังสือด้วยเหมือนกันนะแล้วก็รวมไปถึงอะไรที่มันสื่อสารไปหาคนอื่นได้เราไปอ่านมาเรารับสารได้นะคะ Twitter นะคะ Instagram หรือว่า Facebook หรืออะไรลักษณะนี้นะคะในช่วงนั้นเขาอาจจะมีอัพแพดใหม่ไหมก็เลยอาจจะดลวนกันเกิดขึ้นหรือว่าล่มเกิดขึ้นได้นะคะพวกแอปพลิเคชันต่างๆก็รวมอยู่ในหมวดดาวพุธเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเตรียมตัวนิดนึงนะในช่วงวันที่ดาวพุธมันเริ่มวิปริตอ่ะมันก็อาจจะเกิดอะไรลักษณะแบบนี้ได้นะคะโอนเงินเรื่องหน้าไปเลยนะคะพกเงินสดติดตัวไว้นะคะเรื่องการสื่อสารต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะอย่าลืมเช็คข้อความหรืออีเมลให้ดีว่ามีตกหล่นหรือเปล่านะคะอันนี้คือสำคัญเนาะข้อที่2ค่ะปกติเวลาดาวเดินถอยหลังอ่ะมันจะสัมพันธ์กับอะไรเก่าๆเช่นเดียวกันเหมือนกันนะเช่นแฟนเก่าทักมานะคะก็เขาจะมาแป๊บเดียวนะทุกคนเพราะฉะนั้นอย่าหลงกลนะคะว่าเขาเข้ามาแล้วก็เขาจะกลับมาตลอดนะคะหรือว่าคนเก่าๆอ่ะเราคุยไปแล้วเมื่อเดือนที่แล้วอ่ะแล้วก็หายไปเขาอาจจะกลับมาทักเราได้นะคะอยู่เป็นเวลานึงก็จะมีโควต้าอยู่พักนึงก็ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะในขณะที่คนที่คุยกันอยู่ดีๆในปัจจุบันน่ะก็อาจจะเกิดการคุยไม่ดีกันเกิดขึ้นได้คือมันก็ reverse นะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะเรื่องที่3นะคะที่ต้องระมัดระวังกันทุกคนนะคะก็คืออะไรที่ดีลเอาไว้แล้วในช่วงก่อนหน้านี้แล้วทุกอย่างมันดูเหมือนจะดีมากๆอะค่ะเช่นสมัครงานเอาไว้ไปสัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มงานวันนี้นะคะเมื่อดาวพุธเดินผิดปกติเขาอาจจะส่งอีเมลมาหรือบอกเราว่าขอชะลอการเข้าไปทำงานไว้ก่อนนะคะพักไว้แต่ก็ยังไม่บอกนะคะว่าเป็นช่วงจังหวะไหนนะคะดีลอะไรลักษณะเนี้ยค่ะมันจะเกิดการผิดพลาดได้นะคะรวมไปถึงการเซ็นสัญญาต่างๆสมมุติว่าตอนแรกเซ็นกันแล้วพอดาวพุธวิปริตปุ๊บว่าอยู่ๆเราจะเริ่มคิดละเฮ้ยหรือว่าไม่เซ็นดีหรือว่ายกเลิกดีหรืออะไรดีลักษณะนี้นะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเป็นไปได้ไปคิดเรื่องเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาหลังจากวันที่1กรกฎาคมเป็นต้นไปดีกว่านะคะตอนนั้นจะชัวร์กว่าถ้าเซ็นระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมีความแคลงใจกับเขานะคะแล้วเดี๋ยวเราจะผิดใจกันเปล่าๆต่อมาค่ะเรื่องเกี่ยวกับการพูดค่ะช่วงนี้นะคะดาวพุธอ่ะมันย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภแล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นานในราศีพฤษภอะค่ะก็จะมีราหูอยู่นะคะราหูเนี่ยมันแปลว่าอะไรที่มันดูโฆษณานิดนึงเมื่อมันไปอยู่ร่วมกับดาวพุธทีนี้ดาวพุธมันก็เดินไม่ค่อยดีด้วยมันก็จะโฆษณาเกินจริงหรือเปล่าพูดแล้วมันทำได้จริงหรือเปล่าหรือว่าเราหูเบาได้ง่ายเชื่อใครได้ง่ายมีข่าวลวงอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะอะไรลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันระหว่างที่ดาวพุธวิปริตอยู่ในช่องราศีพฤษภตรงนี้ต่อมาค่ะข้อที่5นะคะเกี่ยวกับการล็อกดาวน์ที่ไม่ล็อกดาวน์นะคะพิมพ์ไม่ชัวร์หรอกว่ามันจะเกิดการล็อกดาวน์จริงไหมแต่ว่าเทคนิคแล้วอ่ะต่อให้เขาไม่ประกาศล็อกดาวน์บรรยากาศมันก็จะเข้าสู่สภาวะนั้นในช่วงนั้นสมมุติว่าเมืองมันยังเคลื่อนไหวบ้างในช่วงก่อนหน้านี้ต่อให้น้อยลงนะคะแต่ในจังหวะนี้การขยับตัวการค้าขายวงการคมนาคมก็จะได้รับความเดือดร้อนนะคะ พวกพ่อค้าแม่ค้านะคะน่าจะได้รับความเดือดร้อนเป็นอันดับต้นๆเลยเพราะว่าดาวพุธเนี่ยดาวการสื่อสารคมนาคมพ่อค้าแม่ค้านะคะระบบเกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหมดนะคะที่เกี่ยวกับการสื่อสารทั้งหมดนะคะก็อยู่ในนี้ต่อมาข้อที่6อันนี้ประสบการณ์ตรงนะคะช่วงที่ดาวพุธไม่ดีนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการซื้อของจากอะไรที่มันออนไลน์ค่ะโดยเฉพาะเกี่ยวกับคีย์บอร์ดรถอุปกรณ์สื่อสารนะคะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือต้องเช็คดีๆนะคะภาพรวมตรงนี้ทุกคนต้องระวังนะคะไม่ว่าราศีไหนก็ตามเดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ดวงของทีละลัคนาราศีค่ะ โอเคราศีตุลพอเปิดมาปุ๊บใช่ไหมเห็นดวง โอ๊ยปวดหัวถอนหายใจได้ไหมเพราะว่าช่วงนี้นะคะงานมันจะไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่มันจะมีช่องหนึ่งที่เรียกว่าช่องมรณะนะคะราศีพฤษภจะเป็นช่องมรณะของราศีตุลซึ่งคำว่ามรณะเนี่ยไม่ได้แปลว่าตายนะคะแต่แปลว่าสิ้นสุดจากอันนี้ไปสู่อีกอันนึงอะไรแบบนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะซึ่งช่วงนี้ดาวมันไปอยู่กองรวมกันที่ช่องมรณะแบบหลายๆดวงแบบเยอะมากเลยอะทั้งดาวประจำตัวเอ่ยดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสารเอ่ยดาวที่เกี่ยวกับการเงินดวงนึงเอ่ยนะคะแล้วก็ลูกน้องอะไรต่างๆนานามันก็ไปกองรวมกันอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะพิมมองว่าชาวราศีตุลต้องระมัดระวังเรื่องสภาพจิตใจของตัวเองที่มันทำอะไรไปมันก็ยังเอาออกมาไม่ได้ตอนนี้คือมันไม่ใช่จังหวะเวลามันไม่ใช่เดือนของเราอะอะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้ก็สภาพจิตใจนะคะจะต้องทำงานสต็อกเอาไว้ก่อนนะคะเวลาทำงานสต็อกไปไว้ตัวพิมพ์เองเป็นคนที่ชอบทำปุ๊บอยากเห็นผลปั๊บอะคนที่มีจิตใจแบบเดียวกับพิมพ์นะก็จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็หมดไฟนิดนึงนะคะตอนนี้ก็จะอึดอัดเป็นพิเศษถ้าสมมติว่าอยู่บ้านที่บ้านของเราอาจจะมีสมาชิกรวมกันหลายคนหรือว่ามันหลายสิ่งหลายอย่างจนเรารู้สึกว่ามันไม่อำนวยความสะดวกในการทำงานกับเราเลยในช่วงนี้นะคะนโยบายต่างๆของบริษัทนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกลับไปกลับมานะคะตอนแรกมีคำสั่งแบบนี้แหละแล้วอยู่ๆก็แบบชะลอตัวงานบางงานมันถูกจัดไม่ได้หรืออะไรแนวๆนี้นะคะชาวราศีตุลก็จะขัดใจไปหมดรอดาวพุธย้ายรอดาวประจำตัวย้ายนะคะสักประมาณเดือนมิถุนาพิมมองว่าชาวราศีตุลก็จะดีขึ้นแต่ว่าอาจจะกลางเดือนหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะก็อดทนกันอีกนิดนะชาวราศีตุล อย่าเพิ่งถอนหายใจเยอะนะคะพิมพ์ถอนหายใจแทนไปแล้ว ต่อมาค่ะเรื่องการเงินค่ะชาวราศีตุลก็จะมีดาว2ดวงเป็นการเงินนะคะก็คือดาวอาทิตย์และดาวอังคารตอนนี้ดาวอังคารยังอยู่ในราศีที่โอเคอยู่แต่ว่าสภาพแวดล้อมของราศีนั้นเนี่ยมันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะคะมันก็จะทำให้ดีแบบติดติดขัดขัดส่วนดาวอีกดวงก็คือดาวอาทิตย์นะคะมันอยู่ในช่องไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็จะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษนะคะมีเหตุให้จ่ายโน่นนี่นั่นอยู่ๆอะไรก็จะเสียในช่วงนี้บ้างล่ะห้องน้ำเสียไหมมีการรั่วซึมของก๊อกน้ำในห้องน้ำเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะคะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับหลังบ้านตู้เย็นปั๊มน้ำต่างๆนะคะช่วงนี้อาจจะต้องเช็คกันเป็นพิเศษหน่อยสำหรับชาวราศีตุลช่วงนี้นะคะเราอาจจะมีการผ่อนจ่ายช้านิดนึงนะคะส่วนใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยกังวลเกี่ยวกับค่าเทอมลูกได้ส่วนความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะพิมพ์ขอมอบมงกุฎนะคะตำแหน่ง Lord of Friendzone ให้ในช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้มันจะหลุดออกจากตรงนี้ยากค่อนข้างมากอ่ะจะอยู่ลักษณะประมาณนี้อาจจะมีโอกาสได้คุยกับคนเก่าๆหรือว่ามีโอกาสได้พูดคุยกับคนที่หลากหลายแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์หรือว่ามันยังไม่ค่อยมีความชัดเจนสักเท่าไหร่ในขณะที่เราก็อาจจะเก็บไว้ในใจว่าเราเฮ้ยชอบเขามากแล้วก็ชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆจากการคุยอะนะในช่วงนี้แต่ว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยโอเคเลยนะคะคนที่สมมติว่ามีคนหยุดคุยไปแล้วอาจจะได้กลับไปคุยกับคนเก่าได้นะคะคือต้องหยุดคุยก่อนนะแล้วช่วงนี้มันถึงจะได้กลับไปคุยกับคนเก่าหรือว่ามีคนคุยอยู่อยู่ๆก็คนเก่ากลับมาคุยในช่วงนี้ได้นะคะหรือไม่ก็เอาเรื่องเก่าๆอ่ะกลับมาพูดคุยทำไมเธอเปลี่ยนไปลักษณะแบบนี้นะคะต้องระมัดระวังนิดนึงมันอาจจะทำให้บรรยากาศเสียนะคะแล้วก็คนที่เราชอบอ่ะตอนนี้เขาเหมือนเดินนำหน้าเราอยู่อ่ะดาวประจำตัวเขาอยู่ในช่องที่ดีกว่าดาวประจำตัวเราในช่วงนี้นะคะเราต่อรองอะไรไม่ได้เลยนะคะเป็นช่วงปวดใจสำหรับชาวราศีตุลประมาณนึงนะปวดใจแบบฮอตๆงงอ่ะต่อมาค่ะคนมีแฟนนะคะปวดหัวสัปดาห์นี้นะคะคือแฟนเนี่ยเขาจะคิดอีกแบบนึงเขาคิดนำหน้าเราก็คิดแบบล่วงหน้าไปแล้วในขณะที่เราอ่ะยังอยู่ในอีกเรื่องนึงอยู่เลยเรายังประสบปัญหาชีวิตอยู่เลยแล้วเราก็ต้องไปแก้ไขปัญหาของเราโน่นนี่นั่นชีวิตจุกจิกมากมายนะคะแล้วก็มาง้องมาแง้งกันได้นะคะในช่วงนี้เป็นช่วงที่อาจจะไม่ได้หวานขนาดนั้นเรามาระวังว่าคนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมเราแล้วก็ประสบปัญหาเดียวกันเข้ามาคุยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับคนเนี้ยเข้าใจมากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะมันแค่แป๊บเดียวนะคะคนราศีตุลใจเย็นๆเดี๋ยวสักประมาณเดือนมิถุนายนนะคะมีเกณฑ์ที่แบบว่าเฮ้ยจะได้ทำงานร่วมกับคนรักนะคะกลับมาหวานแหววได้รออีกนิดอีกอึดใจเดียวนะคะช่วงนี้บรรยากาศมันไม่ค่อยน่ารักมันมาจากปัจจัยภายนอกด้วยแหละอันนี้คือหลักๆเลยอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวนะคะกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์นะคะทุกช่องทางของ Salmon Podcast เนาะก่อนลาไปวันนี้พิมแอบฝากนิดนึงเป็นงานของตัวเองนะก็คือตอนนี้นะคะพิมทำเว็บนะคะชื่อ www.pimfatarot.com ก็จะเป็นแบบการจับ Card of the Day อะไรอย่างเงี้ยใครอยากร่วมสนุกกับพิมนะคะก็ไปกดไพ่ประจำวันกันได้ที่เว็บนี้สำหรับวันนี้นะคะพิมก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ